สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะ แล้ววันนี้ดิฉันก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษเช่นเคยนะคะนายแพทย์สุดชัยปัญญารชุนค่ะคุณพ่อก็เองค่ะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก่อย
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อคะวันนี้เรากลับมาคุยกันเกี่ยวกับโรคที่ เป็นกันมากในผู้สูงอายุอีกโรคหนึ่งนะคะซึ่ง ในปัจจุบันนี้ก็คิดว่าผู้สูงอายุหลายๆท่านหรือผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุหลายๆท่านก็อาจจะประสบปัญหานี้นะคะก็เกี่ยวกับเรื่องของ ความจำนะคะผู้สูงอายุยิ่งอายุมากขึ้นคือเรามีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่าคนสูงอายุนะก็มักจะ พอเริ่มสูงอายุขึ้นความจำก็จะลดลงนะคะทีนี้มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความจำที่เขาบอกว่าเป็นความจำเสื่อมหรือเป็นภาวะสมองเสื่อมซึ่งเกิดกับผู้สูงอายุในปัจจุบันค่อนข้างมากทีนี้มันก็จะมีความสับสนนะคะเพราะว่า บางคนเขาก็พูดว่าสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์หรือโรคอัลไซเมอร์ที่เขาพูดกันเนี่ยมันมีความเหมือนหรือความแตกต่างกันยังไงคะพ่อ
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะ ในผู้สูงอายุเนี่ยความจริงแล้วสมองเนี่ยจะต้องเสื่อมลงทุกคนนะเป็นของธรรมดาอวัยวะของเราทุกอันนะก็ต้องเสื่อมหมดเข้าใจไหม
ค่ะ
แต่นี้ คนมักจะสับสนระหว่างว่าสมองเสื่อมกับโรคอัลไซเมอร์เนี่ย มันเป็นโรคเดียวกันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิค่ะ
นะ ก่อนอื่นก็อยากจะให้ผู้ฟังท่านได้เข้าใจก่อนว่าการที่เรียกว่าสมองเสื่อมเนี่ยที่จริงแล้วไม่ใช่โรคนะ
อืม
เขาเรียกว่าเป็นภาวะที่เกิดจากการเสื่อม ของเซลล์สมองเนี่ยเซลล์สมองมันจะเสื่อมลง แล้วก็กระทบต่อการทำงานของสมองก็ทำให้ เกิดความจำเสื่อมไปอันนี้เราเรียกว่าภาวะสมองเสื่อม นะภาวะสมองเสื่อม
ภาวะสมอง
ไม่ใช่โรค
ค่ะไม่ใช่โรค
ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า dementia
อืม
dementia นะ
ค่ะ
แต่นี้ภาวะสมองเสื่อมจริงๆแล้วเนี่ย มันเกิดมีสาเหตุอะเยอะแยะไปหมดนะอันแรกก็คือ เกิดจากอายุที่มากขึ้น นี่เกิดทุกคนอะ คนเราพออายุสูงมากขึ้น60-70ไปแล้วเนี่ย ความจำต่างๆเนี่ย มันจะเสียไป
จะเสื่อมถอยลงใช่ไหมคะ
ใช่ มากน้อยเนี่ยไม่เท่ากันแล้วแต่คนนะซึ่งเราจะพูดกันต่อไป อันที่สองก็คือเกิดจาก หลอดเลือดในสมองตีบเนี่ยซึ่งจะเกิดจาก บ่อยในคนสูงอายุ
อืม
มันใช้งานนานๆมีไขมันไปเกาะเส้นเลือดตีบ
อืม
ทำให้สมองขาดเลือดอันนี้ก็ทำให้ เกิดภาวะสมองเสื่อมได้
ค่ะ
ดังนั้นอาจจะเกิดจากโรคที่เราเป็นเองเช่นมีเนื้องอกในสมองเกิดจากโพรงน้ำในสมองขยายตัว รู้จักไหมโพรงน้ำในสมองขยายตัว
อืม
ที่ทำให้หัวโตได้เด็กๆเนี่ยโพรงน้ำในสมองขยายตัวเนี่ย กะโหลกยังไม่ปิดเพราะเด็กก็หัวโต
อืม
เคยเห็นไหมเด็กที่หัวโต
เคยเห็นสมัยก่อนใช่
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยเจอเลย
ไม่ค่อย สมัยก่อนตอนเด็กๆจำได้เวลาไปงานวัดนะวัดภูเขาทองอย่างเงี้ยจะมีแบบมานั่งขอทานกันเออใช่เคยเห็น
ใช่ ภูเขาทอง ภูเขาทองมีเยอะ
ค่ะ
แต่การที่ เกิดในคนสูงอายุเนี่ยเป็นเพราะว่ามีการอุดตันของ ท่อน้ำในสมองเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะเป็นโพรงมีน้ำอยู่ พอมีการอุดตันน้ำก็เพิ่มมากขึ้นสมองก็จะ ในช่องน้ำในสมองก็จะขยายตัวบีบเซลล์สมองให้แฟบเล็กลง
อืม อืมก็ทำให้ความจำเสื่อมได้อืมค่ะ
ใช่เกิด ภาวะสมองเสื่อมได้
อืม
นะ แล้วก็อาจจะเกิดจาก โรคพาร์กินสันรู้จัก
พากินสันค่ะ
พาร์กินสันที่สั่นๆเนี่ย
ใช่ค่ะ
พวกนี้มักจะมีภาวะสมองเสื่อมร่วมด้วยนะ
อ๋อ
ดังนั้นอาจจะเกิดจากการผิดปกติของ ต่อมบางอย่างเช่นต่อมไทรอยด์เนี่ย คนที่เป็นโรค ไทรอยด์บกพร่องนะฮะ
อืม
ที่เขาเรียกไฮโปไทรอยด์
อืม
อันนั้นก็ จะทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมได้ อีกอันหนึ่งก็คือการติดเชื้อบางอย่างนะที่ทำลายเซลล์ของสมอง เช่น ที่เราเจอบ่อยๆก็คือซิฟิลิส
อ
โรืคเอดส์เนี่ยนะ
ม คือเป็นแล้วขึ้นสมองอย่างนั้นใช่ไหมเชื้อขึ้นสมอง
ใช่เขาเรียกมันทลายเซลล์สมองนะพวกนี้ทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
ที่พูดมาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างอันให้เห็นว่า จะทำให้เกิดภาวะ
สมองเสื่อมใช่
สมองเสื่อมได้
อ่า
นะ โรคอัลไซเมอร์เนี่ยก็เป็นโรคหนึ่ง นะ
ค่ะ
ซึ่งทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อม
ค่ะ
และเป็นอันที่พบมากที่สุดในจำนวนสมองเสื่อมทั้งหมดเนี่ย
อืม
จะพบมากที่สุดด้วย พบได้ประมาณ3 ใน 4ของ
อืม
ภาวะสมองเสื่อมทั้งหมด นะ
คืออัลไซเมอร์เป็นประเภทหนึ่งของภาวะสมองเสื่อมที่พบได้มากที่สุดค่ะ
ใช่ ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อม
ค่ะ
นะเราจะพบได้ประมาณ 10-15% ของผู้ที่มีอายุมากกว่า 65
อืม
นะถ้าเผื่ออายุเกิน 80 ไปแล้วนี่โอกาสพบได้มากถึง 1 ใน 4 เลยนะประมาณ 20-30% เลย
อืม อืม
ต่ำกว่า 40 ปีเนี่ยเราจะไม่ค่อยพบอะ
ค่ะ
คนที่อายุน้อยๆแต่ขี้หลงขี้ลืมเนี่ย
อืม
ไม่ไอ้พวกนี้ไม่ได้เกิดจากสมองเสื่อมอะแต่เกิดจากการที่เขาไม่ค่อย มีสมาธิ
อืม
หรือมีปัญหาเกี่ยวกับอารมณ์หรือความเครียดอันนี้อย่าเอาไปปนกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ ทีนี้สาเหตุของการที่เป็นโรค อัลไซเมอร์เนี่ย คือเมื่อกี้พ่อบอกไปแล้วว่ามันจะมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเจาะไปที่ตัว
ตัวอ
อัลไซเมอร์เองเลยเนี่ย
ัลไซเมอร์เอง
มันมีอะไรได้บ้างคะสาเหตุ
โรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่เรา เพิ่งคนไม่ใช่เพิ่งอะประมาณ100 กว่าปีมาแล้วนะ
ค่ะ
มี professor คนหนึ่งของเยอรมันชื่อ professor อัลไซเมอร์นี่เป็น professor ชาวเยอรมันนะ มาพบว่าตั้งแต่100 กว่าปีก่อนเนี้ย ว่าเกิดจากว่ามันมี สารพิษบางอย่างซึ่งเป็นโปรตีนนะซึ่ง เขาเรียกว่า beta amyloid protein beta amyloid protein เนี่ยเข้าไปจับติดกับ
ค่ะ
เซลล์สมอง
อืม
นะแล้วก็ใยเชื่อมต่อระหว่างเซลล์สมองเนี่ย เป็นจำนวนมาก จนเซลล์สมองเนี่ยเสียไปเลย
อืม
ไม่ไปเกาะแล้วไม่หลุดเนี่ยมันก็ติดอยู่
อืม
ทำไม่สามารถสมองไม่สามารถทำงานได้ ไม่สามารถส่งสัญญาณเชื่อมต่อกันได้ในที่สุดสมองก็จะ
อืม
ฝ่อแล้วก็เล็กลงเรื่อยๆ นะ
อืม
อะไรเป็นสาเหตุทำให้ beta amyloid protein เนี่ยไปเกาะ
ค่ะ
เรายังไม่ทราบ นะ
อืม
แล้วทำไมถึงเลือกเกาะเฉพาะคนสูงอายุเนี่ยก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน
อืม
ถ้าเรารู้ เราก็คงรักษาได้
คือที่มีการคุยกันในวงการแพทย์ในปัจจุบันก็คือว่า ใครก็แล้วแต่ที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยณตอนนี้เนี่ยถึงแม้จะค้นพบมาเป็นร้อยกว่าปีแล้วก็ยังหาทางรักษาไม่ได้ถูกไหมคะเนื่องจากว่าเรายังไม่แน่ใจถึง สาเหตุจริงๆหรืออย่างที่พี่กี้พ่อพูดว่าไอ้ตัวอะไมลอยด์เนี่ยมันมาได้ยังไงมันเกิดจากอะไร
ใช่ เออ
ใช่ไหมพอเราไม่รู้เราก็จะป้องกันมันไม่ได้ ถูกไหมคะ
ใช่
อืมแล้วมันก็จะทำให้หาทางรักษามันไม่ได้
ถ้าเรารู้เราก็รักษาได้ตอนนี้เราไม่รู้ว่า
อ่า
รู้แต่ว่าประกอบเฉพาะคนแก่
อ่า
คนสูงอายุนะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาก็พยายามนะถึงเขาจะหาสาเหตุไม่ได้เขาก็พยายามผลิตวัคซีนขึ้นมาเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอัลไซเมอร์ในผู้สูงอายุ
อืม อืม
แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
ยังไม่ได้รับการรับรอง
ถ้าเผื่อพบได้เมื่อไหร่นะพบวัคซีนเมื่อไหร่คนสูงอายุก็คงต้อง ฉีดกันเป็นแถวอะ
อืม ทีนี้พ่อคะอย่างเราเวลาเรามีผู้สูงอายุในบ้านหรือเราเวลาเราสังเกตผู้สูงอายุเนี่ยว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่าอาการที่เป็น ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแค่ความจำเสื่อมหรือมันเป็นแค่หลงลืมหรือมันเป็นโรคอัลไซเมอร์อย่างเงี้ยค่ะมันแยกกันได้ยังไงอะคะ
ใช่ที่ต้องระวังนะ
ค่ะ
ความจำเสื่อมเนี่ย มักจะเกิดใน คนสูงอายุเหมือนกัน นะ
อืม
แต่ถ้าเป็นความจำเสื่อมธรรมดาเนี่ยบางทีก็เกิดในคนอายุน้อยๆได้ แต่ถ้าเกิดสูงอายุเนี่ยมันเกิดได้ทั้ง โรคอัลไซเมอร์หรือเกิดทั้งโรคอื่นได้ทั้งนั้น นะ นี่เราจะแยกได้ให้ชัดเจนได้ก็คือว่าถ้าโรคของ เป็นภาวะความจำเสื่อมเนี่ย มันจะเป็นเรื่องของความจำเป็นส่วนใหญ่
อืม
นะขี้หลงขี้ลืมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
จำอะไรไม่ได้ได้ ลืมเนื้อที่
จำชื่อคนไม่ได้บ้าง
อย่างเงี้ยของธรรมดา
อ่า
แต่ โรคอัลไซเมอร์เนี่ย
ฮะ
มันจะมีภาวะอื่นร่วมด้วยนอกจากการ
หลงลืม
หลงลืมทางด้านของความจำแล้วนะ
ค่ะ
เราจะมีอันอื่นด้วยเช่น มีความคิดเนี่ย น้อยช้าลงนะ มีการเปลี่ยนแปลงทางด้านพฤติกรรมด้านอารมณ์นะ
อืม
และบุคลิกภาพต่างๆนี่ก็เปลี่ยน จากคนเดิมไปเลยเช่นคนเดิมอาจจะเป็นคนใจดีกลายเป็นคน แข็งกร้าว
ตรงกันข้ามบุคลิกตรงกันข้ามไปเลยอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ตรงกันข้ามนะ แล้วการเคลื่อนไหวจะช้าลงจะเดินอะไรช้า
อืม
หกล้มบ่อยนะ
อืม
แล้วก็ในสุดก็ มันจะเป็นช้าๆค่อยๆเป็นค่อยไปเป็นเวลาหลายปีเราเคยเจอคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์อายุ90ปีขึ้นไปก็เยอะนะถึง100ปีก็มี
อืม
นะแต่ท้ายที่สุดเขาก็จะไปลงเอยด้วยเสียชีวิตจากการเนี่ยติดเชื้ออะไรต่างๆเดี๋ยวซึ่งเราจะคุยกันต่อไป
อืม อื
นะ
ม
ตอนนี้ ถ้าเราจะ วินิจฉัยว่าเขาเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้อง ดูจาก การให้การของคนที่อยู่ใกล้ชิดที่สุดนะไปเอาอะไรจากคนไข้ไม่ได้หรอก
อืม
นะจะถามอะไรเขาก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วนะแต่ว่าต้องเอาจากคนที่อยู่ใกล้ชิดคนที่ใกล้ชิดจะไม่บอกหมอเองว่าคนนี้มีอาการยังไงและรายละเอียดที่เขาให้เนี่ยจะเป็นตัวบอก ได้ว่าผู้นี้เป็นโรคอัลไซเมอร์หรือไม่หรือ
อืม
เป็นโรคภาวะเป็นภาวะสมองเสื่อมธรรมดา
อืม
อันนี้แพทย์จะเป็นคนตัดสินใจ
งั้นก็แสดงว่าอันนี้คือขั้นแรกเลยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสังเกตว่าผู้สูงอายุในบ้านของเราเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความจำหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมความคิดการตัดสินใจอะไรอย่างที่พ่อว่าสิ่งแรกเลยก็คือ อย่าคิดไปเองว่ามันเป็นโรคแก่หรือ่โรคชราหรือเป็นคนทั่วไปคนสูงอายุก็ควรจะพาผู้สูงอายุไปหาพบแพทย์ซึ่งวิธีการที่แพทย์จะวินิจฉัยในขั้นต้นก็คือการสัมภาษณ์ญาตินั่นแหละการสัมภาษณ์สมาชิกในครอบครัวนั่นแหละที่สัมผัสกับผู้ป่วยอยู่ว่าพฤติกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนี้มันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอะไรบ้างอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช ใช่ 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 ใช่โดย เฉพาะยิ่งพฤติกรรมเนี่ยชัดเจนมาก
เมื่อกี้นี้เราคุยกันไปแล้วว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือญาติพี่น้องนะคะลูกหลานในบ้านเนี่ยแหละนะคะจะต้องเป็นผู้คอยสังเกตว่ามีสิ่งผิดปกติอะไรเกี่ยวกับเรื่องความจำหรือพฤติกรรมของผู้สูงอายุในบ้านหรือเปล่าทีนี้เขาจะดูได้ยังไงคะเพราะสัญญาณเตือนอะไรที่จะบอกให้กับคนดูแลทราบได้ว่าเอ้ยมันน่าจะมีอะไรที่ผิดปกติกับผู้สูงอายุแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องความจำค่ะ
วิธีที่เราจะตัดสินใจว่าใครเป็นโรคสมองเสื่อม นะอัลไซเมอร์หรือไม่เนี่ยนะ ให้สังเกตเขามีสัญญาณเตือนให้เรารู้นะ ให้คอยสังเกตตามนี้ก็แล้วกันว่า อันแรกคือ อาการหลงลืมเนี่ย นะเกิดขึ้น นะโดยเฉพาะยิ่งระยะแรกๆเนี่ย เหตุการณ์ที่ผ่านมาใหม่ๆเนี่ยช่วงระยะเวลาสัก 1-2 สัปดาห์เนี่ยลืมไปแล้ว นะ
อืม
ไม่สามารถจำเหตุการณ์สำคัญ ได้มาก ไม่ได้มากขึ้นเรื่อยๆจำอะไรไม่ค่อยได้ถามแล้วก็ลืม
อืม
ถามซ้ำบ่อยๆ
ยกตัวอย่าง
คำถามที่ฮิตที่สุดก็คือคุณเป็นใครอ่ะ
<laughs> คือจำชื่อสมาชิกในบ้านไม่ได้จำหน้าไม่ได้ใช่ไหมคะ
คุณชื่อ ไม่ได้ คุณชื่ออะไร
อ่า
แรกๆเนี่ยก็จำไม่ได้เฉพาะคนที่ไม่สนิทนะ
อ่า
แต่คนในครอบครัวใกล้ชิดเนี่ยอย่างสามีภรรยาหรือลูกเนี่ยจำได้ แต่พอตอนหลังๆไปแล้วก็จะจำอะไรไม่ได้เลยนะ
อืมค่ะ
แต่จำไม่ได้ว่ากินข้าวหรือยังกินกับอะไรเนี่ยกินไปเสร็จใหม่ๆนี่ก็ถามก็ไม่รู้ว่ามีกินอะไร
อืม
อันนี้จำไม่ได้อันนี้เรื่องของความจำนะพอท้ายที่สุดเนี่ยเราก็จะจำอะไรไม่ได้เลย
อืม อื
นะ
ม
อันนี้คือเรื่องของความจำนะ
คืออย่างนี้หมายความว่าถ้าเกิดว่า ผู้สูงอายุในบ้านเราตื่นมาตอนเช้า เห็นหน้าเราแล้วเริ่มถามว่าเราเป็นใครอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสัญญาณบอกว่าไม่ถูกไม่ปกติแล้วค่ะ
ใช่ อันนี้ส่วนมากจะเป็นระยะท้ายๆ
อ่า
แรกๆนี่จะลืมนะลืมวางของไว้ที่ไหนหากันอยู่นะทั้งวันทั้งคืน
เออ
นะ
มันเป็นไปได้ด้วยใช่ไหมที่วางของผิดที่แล้วก็ของหายประจำ
แล้วแน่นอน
นะคะอย่างเช่นเอาเสื้อผ้าไปใส่ไว้ในตู้เย็น
ไอ้นั้นเป็นระยะท้ายๆแล้วเละแล้วนั้นเลอะแล้ว
อ่าอ่า ใช่ไหมคะมันก็มีอย่างนี้เหมือนกันอ่าค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าเสียความสามารถในการ ทำงานคือ นะทำงานเมื่อปกติที่เคยทำอยู่เนี่ยทำไม่ได้
อืม
นะ
อย่างเคยทำอาหาร
แม้แต่ ทำอาหารบางทีก็ทำไม่ได้หยิบไม่ถูกเอาอะไรผสมอะไรทั้งแต่ก่อนที่ก็เคยทำได้
อ่า อ่า
นะการแต่งตัวก็ทำไม่ได้
ค่ะ ใส่เสื้อไม่ถูกนุ่งกางเกงไม่ได้
โดยเฉพาะยิ่งงานที่ค่อนข้างจะซับซ้อนอย่างเช่น การใช้โทรศัพท์มือถือทำไม่ได้เลยกดผิดผิดถูกถูกอันนี้ต้องระวังนะกดจ่ายเงินไปเรื่อยๆเนี่ย
อืม อืม
นะห้ามใช้นะห้ามใช้ โทรศัพท์มือถือในคนที่เป็นอัลไซเมอร์นะ
ญาติก็ต้องระวังไว้นะคะอืม
ใช่ อีกอันหนึ่งคือมักจะสับสนกับการเวลานะเวลาสถานที่ ไม่รู้ว่าวันเดือนปีอะไรไม่รู้เวลาอะไร
อืม
นะ แม้แต่สถานที่เองก็ หลงทางบ่อยกลับบ้านไม่ถูก
อืม อืม
นะ
อันนี้อันตรายนะอันตรายมากนะ
เคย อะไรเคยมีนะว่าอยู่กรุงเทพเนี่ยแล้วก็หายไปเลย
อืม
ญาติตามหาเนี่ยกว่าจะไปเจอเนี่ยเป็นอาทิตย์ เป็นสัปดาห์นู่นไปอยู่ต่างจังหวัดนี่เองมีเลยไม่รู้แบบ
อืม อืม คือหาทางกลับบ้านไม่เจออย่างนั้นเหรอ
ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะ
อื ม
แม้แต่บ้านตัวเองบางทีเนี่ยเดินอยู่ในบ้านยังเข้าห้องไม่ถูกเลย จะเข้าห้องนอนเข้าไปในครัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม หาห้องน้ำไม่เจอบ้างอะไรบ้างอืมค่ะ
ใช่ อันนี้ก็คือเรื่องของการที่ ไม่สับสนเรื่องเวลา
และสถานที่
สถานที่นะ
อืม
แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือมีปัญหาเรื่องการใช้ภาษา นะพูดไม่ค่อยถูกต้องอ่ะนึกคำพูดไม่ออกพูดพูดไปก็หยุด
อืม คือนึกศัพท์ไม่ออกเรียกไม่ถูกอย่างนั้นใช่ไหมคะอ่าค่ะ
ใช่ พูดไม่จบพอพูดง่ายๆ คือลืมไปแล้วเมื่อกี้พูดอะไรต่อปฏิติประต่อไม่ได้
ค่ะ อ๋อ
เรื่องของว่าการลืมของวางไว้ที่ไหนเนี่ย มักจะเกิดบ่อยขึ้นนะเอาไปวางอย่างที่ก่อยว่าเอาไปวางในที่ที่ไม่ควรวางอะไรอย่างนี้เป็นต้นอ่ะ
อืม อืม อืม
เอาอาหารไปไว้ในตู้เสื้อผ้า
<laughs>
เอาเสื้อผ้าใส่ตู้เย็นอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
และที่อันตรายที่สุดคือพวกนี้ต้องคอยระวังจับตาให้ดีนะ
ค่ะ
บางทีเปิดเตาแก๊สทิ้งเอาไว้
อ๋อ อันตรายนะคะ
ลืมถอดปลั๊กเตารีดอะไรเงี้ยลืมปิดก๊อกน้ำ
อืม อืม
นะ
นั่นแสดงว่าพอในระยะตรงเนี้ยผู้ดูแลญาติพี่น้องก็ต้องไม่ปล่อยให้อยู่คนเดียวเนาะก็ต้องคอยสังเกต
ไม่ได้ อันนี้จะเป็นในระยะท้ายๆนะ
ค่ะอืม
อีกอันหนึ่งคือเสียสมรรถภาพในการทำงานนะ งานที่เคยทำเนี่ย ทำไม่ได้เลยทำผิดผิดถูกถูกจ่ายเช็คจ่ายอะไร
อืม อืม อืม
ถ้าเป็นผู้บริหารเนี่ยลูกน้องเนี่ยจะสังเกตเห็นก่อน ว่าเจ้านายทำไมพักนี้ทำงานผิดเรื่อย
อืม อื
การตัดสินใจอะไรก็ผิดพลาด
ม การเรียงลำดับขั้นตอนก็ไม่ได้
ไม่ได้
พอมีเหตุมีผลก็จะไม่ได้ในการตัดสินใจ
เพราะฉะนั้นงานนี้ต้องไม่ให้ทำ
เออค่ะ
เสียหาย
ค่ะ
นะ แล้วก็ จะรู้สึกลำบากที่จะเข้าใจภาพที่เห็นนะ เช่น ดูหนังดูอะไรไม่รู้เรื่องนะแม้แต่
ตีความไม่ได้เหรออย่างนั้นใช่ไหม
อ่านหนังสือก็ไม่เข้าใจ
อ๋อ
นะ ดูหนังดูละครเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีสมาธิ
คือดูไปงั้นแหละเปิด
ดูไปเปิดแล้วก็ดูไป
เปิดแล้วก็ดูไป เออค่ะ
นะ แล้วก็ ไม่มีความลำบากนะที่จะใช้ธุรกรรมโดยการใช้บัตรหรือใช้
อืม
สมาร์ทโฟน
เคยมีบางกรณีที่แบบผู้สูงอายุที่เริ่มมีอาการแล้วเนี่ยไปกด ATM ตามตู้ ATM เนี่ยกดไม่ได้
กดไม่ได้
จำรหัสกดไม่ได้ไม่รู้จะใส่บัตรยังไงทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ ใช่ อันนี้ต้องระวังนะ
ฮ่าฮ่า
อีกอันหนึ่งคือมีอารมณ์และบุคลิกสภาพเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะเช่นมีความวิตกกังวลสับสนหวาดกลัว นะ โกรธง่ายนะก้าวร้าวหยาบคายอะไรเงี้ย
อืม
เห็นภาพหลอนนะ
อืมอันนี้น่ากลัวนะคะ
น่ากลัวเห็นภาพหลอนว่ามีขโมย
เออ
มีคนจะมาทำร้ายมีขโมยมาขโมยของอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
อันนี้ได้ยินบ่อยนะคะพ่ออย่างเช่นบอกมีเนี่ยคนในบ้านเนี่ยขโมยของเอากระเป๋าตังเข้าไปเอาสร้อยเข้าไปเอาอะไรไปซ่อน
ใช่ อันนี้เป็นของธรรมดาเลย
นะคะหรือเอายาพิษเนี่ยมีคนคอยจะจ้องเอายาพิษให้กินเนี่ยมีนะมี เยอะ
พฤติกรรมต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะ
อ่าค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งคือมักจะไม่สนใจในการทำกิจกรรมที่เคยทำ หรือเคยชอบอะไรที่เขาเคยชอบเช่น
อืม
ชอบเล่นกีฬา พบปะเพื่อนฝูงอะไรพูดคุยกันมีเพื่อนมีฝูงเยอะๆหนีหมดไม่เอาแล้ว
อืม
นะ ไม่สนใจแม้แต่การจะอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัว เดินเข้าห้องน้ำแล้วก็ไม่ทำอะไรแล้วก็เดินออกมา
นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาต้องทำยังไงใช่ไหมพ่อ
ใช่เขาสับสน
คือ เข้าไปในห้องน้ำแล้วไม่รู้จะอาบน้ำยังไง ไม่รู้จะถอดเสื้อผ้ายังไงไม่รู้จะเริ่มต้นตรงไหนก็เลยเข้าไปแล้วก็เดินออกมา
ใช่ ใช่
นะโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงคือลืมขั้นตอนต่าง
และท้ายที่สุดในที่สุดก็จะเชื่องช้าลง
ๆอืม
เคลื่อนไหวไม่ได้ เขาเคลื่อนไหวไม่ได้ล้มบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ในที่สุดก็ต้องนอนติดเตียง
อืม
ถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีคนดูแลช่วยเหลือแล้ว
อืมช่วยเหลือในเรื่องของอาหารการกินในเรื่องของการดูแลความสะอาดต่างๆใช่ไหมคะ
นะ แต่นี้ทางด้านการแพทย์เนี่ยนะเขาจะแบ่งระยะต่างๆของ
ค่ะ
ผู้ป่วยอัลไซเมอร์เนี่ยนะ
ค่ะ
เป็น3ระยะเนี่ยซึ่งเพื่อสะดวกในการที่จะดูแลและให้การรักษานะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆคือระยะแรกเนี่ยคือระยะที่ เริ่มเข้าภาวะสมองเสื่อมเนี่ย อันนี้สมองจะบกพร่องเพียงเล็กน้อยนะหลงลืมอะไร เรื่องความจำเนี่ยนะจะเห็นได้ค่อนข้างจะชัดเจนแต่ไม่กระทบต่อการทำกิจวัตรประจำวันนะ
ยังทำได้อยู่
ระยะนี้ยังทำงานได้แต่หลงหลงลืมลืมไปหน่อย
อืม อืม
พอระยะที่2เนี่ยจะเข้าสู่ระยะที่สมองเสื่อมแล้ว ระยะนี้อาจ มีอาการของ การรับรู้อะไรต่างๆเนี่ยจะมีมากขึ้น มีอาการทางจิตนะ มีปัญหาทางด้านพฤติกรรมต่างๆนะ
อื
แล้วก็บกพร่องในการตัดสินใจ
ม
ในการทำกิจวัตรประจำวันที่เคยทำอยู่เนี่ยควรจะหยุดแล้วตอนนี้
อืม อืม
จะเสียแล้ว
สับสนและทำไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
ระยะนี้จำเป็นต้องมีเพิ่มผู้
ผู้ดูแล
รู้ดูแล
อืม
ระยะที่1ที่2เนี่ยเป็นระยะที่กินเวลานานนะฮะเป็นอาจจะเป็นปีๆนะพอท้ายสุดก็เข้าระยะสุดท้ายระยะที่3เป็นระยะที่อาการนี่ค่อนข้างจะรุนแรงแล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้จะมี อาการของทางระบบประสาทมากขึ้นนะประสาทหลอนก้าวร้าวพูดกันไม่รู้เรื่อง
อืม
นะช่วยตัวเองไม่ได้กั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ถ่ายเลอะเทอะไปหมดนะ ทานอาหารเองไม่ได้ต้องป้อน นะ
อืมค่ะ
หรือบางครั้งจะต้องถึงกับนอนติดเตียงนะ
อืม
ระยะนี้ต้องมีผู้ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วย
อืม
แต่แล้วก็ อาจจะเสียชีวิตจากโรคแทรกหรือจากอุบัติเหตุนะอันนี้ต้องระวัง
ทีนี้ ระยะช่วงระยะเวลาเนี่ยตั้งแต่ระยะแรกระยะถึงระยะสุดท้ายเนี่ยจะกินเวลานานแค่ไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้ป่วยแต่ละท่านและการดูแลของผู้ดูแลด้วยถูกไหมคะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าเราดูแลดีๆให้คงสามารถคงสภาพของอาการอยู่ได้ในระยะ
โอ้ยเป็น10 ปี
อยู่ได้บางคน20 ปีนะพ่อใช่ไหม
ถ้าเผื่อไม่มีโรคแทรกนะถ้าคนไม่มีโรคแทรกอยู่ได้เป็น10-20
ค่ะ
ปีได้
แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยทิ้งไว้ละเลยไม่ได้สนใจดูปล่อยให้เขา
ใช่ สุขภาพ
สุขภาพไม่ดี บวกกับความจำ
เรื่องความสะอาดอะไรเงี้ย มันจะเกิดการติดเชื้อแล้วการติดเชื้อที่เราพบบ่อยก็คือติดเชื้อทางเดินหายใจเนี่ย เช่นสำลักอาหารอะไรเงี้ย
อืม อืม
นะปอดแล้วก็เกิดปอดบวม
เออ
หรือเกิดการปัสสาวะอะไร
ไม่สะอาดนะพ่อติดเชื้อ
เกิด มีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะเนี่ยทำให้
อืม
โลหิตเป็นพิษแล้วก็ถึงแก่กรรมได้
ใช่เพราะว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของคือท้ายๆมันเป็นเรื่องของการดูแลแล้วเพราะเขาดูแลตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้ดูแลจะต้องคอยดูแลนะคะให้ดีเพื่อที่จะให้มี สุขภาพอยู่แข็งแรงอยู่ได้นาน
ใช่
ค่ะทีนี้สงสัยวันนี้เราจะพูดไปไม่ถึง เรื่องของการป้องกันต่างๆนะคะพ่อใช่เวลาก็จะหมดลงแล้วนะคะเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคุยกันต่อดีไหมคะ
การดูแลนะ เราจะครั้งหน้าเราจะคุยถึงว่าเราจะวินิจฉัยให้เหมือนกับให้แน่ให้ใจว่าอันเนี้ยเป็นโรคอัลไซเมอร์แท้ๆเนี่ยจะทำยังไง
นะ วิธีการวินิจฉัยจะมีอะไรบ้าง
แล้วเราจะดูแลยังไง นะ
เพราะว่าการดูแลแต่ละระยะก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไม่เหมือนกันแล้วคนที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ย ควรจะทานอาหารอะไรยังไงบ้าง
อันนี้สำคัญเนาะ
นะ
ควรจะทานอะไรบ้างนะหรือควรจะงดที่จะไม่ทานอะไรแล้วควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วอาจจะพูดนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ คนที่มีภาวะเสี่ยงที่จะเกิดอัลไซเมอร์ได้
อันนี้น่าสนใจมีคำถามหลายคำถามว่าเอ๊ะอัลไซเมอร์เป็นพฤติเป็
ใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงบ้าง่
นใช เป็นพันธุกรรมหรือเปล่าพ่อแม่เป็นแล้วตัวเองจะต้องเป็นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเรื่องพวกนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันในครั้งหน้านะคะพ่องั้นวันนี้เวลาหมดลงอีกแล้วนะคะก่อยกับคุณพ่อต้องขอลาไปก่อนนะคะและในครั้งหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะคะมีเรื่องสำคัญนะคะน่ารู้มากมายเกี่ยวกับเรื่องของสมองเสื่อมนะคะที่เราอยากจะมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการค่ะสวัส
สวัสดีครับ
ดีค่ะ